กลุ่มหนึ่ง กลุ่มหนึ่งบวกหนึ่งมาห้า นักกีฬา อันนี้กลุ่มสองมาเลยกลุ่มสองกลุ่มสาม กลุ่มสี่เนาะ ห้า กลุ่มหกโอเค ทีนี้ถามเอานักกีฬา พวกมันอยู่ในความขยับนิดนึงครับขยับนิดนึง เอาถามนะครับกรรมการแล้วก็ผู้กองเชียร์
ทางนั้นเปิดปาก เปิดปากเปิดปากทางนั้นห้ามเปิด
มีใครสงสัยไหมว่าอายุเกิน
ทางนั้นเปิดปากไว้
อายุไม่ถึงมาตามคุณสถานมีวะ
กระสอบนะ ทางพุ่นเปิดปาก
มีวะครับบ่มีเนาะบ่มีผมจะเริ่มปล่อย
สีเขียวบ้านใด
แข่งครั้งเดียวนะครับฟังเสียงนกหวีดเนาะ
บ้านใดสีเขียวดูดิ
นักกีฬาพร้อมไหม พร้อมยกมือขึ้นครับ พร้อมยกมือขึ้น ฟังเสียงนกหวีดนะ นักกีฬาพร้อม
โอ้ยคือมวน ในขณะที่เชียร์นะคะนักกีฬาทุกท่านนะคะ
เอา